รอบรั้วปีศาจแดงกับเช้าวันเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่และประเด็นข่าวความเคลื่อนไหวของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดในรอบวันที่ผ่านมาก็เป็นที่ยืนยันแล้วนะครับกับเรื่องราวของอเลฮันโด การ์นาโชดาวรุ่งฟ้าขาวที่ถูกปีศาจแดงปักป้ายขายหลังมีพฤติกรรมไม่น่ารักหลังจบเกมนัดชิงชนะเลิศยูโรปาลีกนะครับแล้วก็ถูกระบุด้วยว่าไม่อยู่ในแผนการทำงานของรูเบน อโมริมตามข้อมูลที่มีออกมารอบวันของไมค์แม็กการ์ดนะครับคนข่าวค่ายเทเลกราฟอ้างถึงการที่เจ้าตัวได้ทำการปฏิเสธโอกาสย้ายไปร่วมทีมอัลนาเซอร์ในลีกซาอุดิอาระเบียซึ่งเนื้อข่าวตรงส่วนนี้เท่ากับยืนยันได้ในแง่ของช่วงที่ผ่านมาน่าจะมีข้อเสนอที่อัลนาเซอร์ยื่นมาให้กับทางนักเตะพิจารณาจริงๆแต่ถูกเจ้าตัวบอกปัดตกไปซะก่อนนะครับทั้งนี้ตามรายงานย้ำว่าความต้องการของอเลฮันโด การ์นาโชนั้นยังหวังที่จะเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษและพยายามมองหาการย้ายทีมกับสโมสรในอังกฤษเป็นตัวเลือกลำดับแรกก่อนและข้อมูลตรงนี้ก็ถือว่าสอดรับกับที่ฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานไว้ในเวลาไล่เลี่ยกันคือความปรารถนาของอเลฮันโด การ์นาโชยังอยากเล่นในอังกฤษและยืนยันในส่วนของโอกาสการย้ายกลับไปในทีมของรูเบน อาโมริมนั้นไม่มีอีกแล้วแน่นอน 100% โดยทางสโมสรเองก็ให้สิทธิ์เต็มที่แก่ตัวของอเลฮันโด การ์นาโชนะครับในเรื่องของการย้ายทีมในช่วงหน้าร้อนนี้นอกจากนั้นก็ยังมีประเด็นเพิ่มเติมน่าสนใจในเรื่องของอาการบาดเจ็บของอังเดร โอนาน่าล่าสุดที่นำเสนอกันไปแล้วอาจต้องพักยาวถึง 6-8 สัปดาห์ปรากฏว่ารอบวันมานี้ข้อมูลของ Manchester Evening News ก็ได้อ้างถึงการที่ทางสโมสรเนี่ยกำลังตรวจสอบเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่าต้นเหตุการณ์บาดเจ็บครั้งนี้อาจมีส่วนมาจากการที่อังเดร โอนาน่าใช้เวลาช่วงพักปิดซีซั่นไปกับการทำกิจกรรมเล่นฟุตบอลบนพื้นสนามที่แข็งและสุ่มเสี่ยงต่อการบาดเจ็บกล้ามเนื้อหรือไม่หากจำกันได้นะครับไม่กี่วันก่อนมีข้อมูลที่นักข่าวอิสระอย่างแซนซีนำเสนอเอาไว้เรื่องความใส่ใจของรูเบน อาโมริมและทีมงานสตาฟโค้ชที่ได้จัดโปรแกรมดูแลตัวนักเตะในช่วงปิดซีซั่นโดยมีการจัดทำแผนดูแลตนเองแจกให้กับผู้เล่นเป็นรายบุคคลตามความเหมาะสมของแต่ละคนเพื่อทำให้ผู้เล่นที่อยู่ในแผนการทำทีมซีซั่นหน้าสามารถกลับมารายงานตัวเข้าแคมป์ปรีซีซั่นด้วยสภาพร่างกายที่ไม่เหลวมากซึ่งจะเห็นได้นะครับว่ารูปร่างของนักฟุตบอลปีศาจแดงแต่ละคนที่กลับมารายงานตัวนั้นค่อนข้างแน่นและเฟิร์มมากๆอาทิเช่นกาเซมิโร่ครับที่มีกระแสพูดถึงเรื่องความแตกต่างจากปรีซีซั่นก่อนๆที่เพลกกลับมาทีนี้ในเคสของอังเดร โอนาน่าตามรายงานระบุถึงสาเหตุที่จะมีการตรวจสอบต้นสายปลายเหตุนะครับก็เพราะว่าอาจจะเข้าข่ายที่อังเดร โอนาน่าละเมิดกฎการดูแลตัวเองที่สโมสรกำหนดไว้ในช่วงปิดซีซั่นก็ต้องไปดูกันต่อนะครับว่าจะเป็นยังไงสำหรับเคสนี้สำหรับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดก็อย่างที่เราเห็นความเป็นไปในตลาดรอบนี้นะครับที่เปิดทำการมาราวเดือนกว่าๆแล้วแต่การขยับโยกย้ายทั้งฝั่งขาเข้าและขาออกยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่เชื่อว่าแฟนบอลอย่างเราเนี่ยก็ทราบกันดีนะครับถึงแก้ปัญหาที่เป็นข้อจำกัดหลายประการให้การเดินงานมีความล่าช้าไม่ทันใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนขาออกที่จนแล้วจนรอดนะครับก็ยังไม่มีรายไหนสักรายที่ย้ายออกไปในบรรดาลิสต์ที่ทีมปักป้ายขายไม่ว่าจะเป็นอเลฮันโด การ์นาโช อันโตนี่ มาคัส แรชฟอร์ด จาดอนซันโช รวมไปถึงไทเรล มาราเซียรอบวันที่ผ่านมาไมค์แม็กการ์ดเองก็รายงานนำเสนอข้อมูลส่วนหนึ่งที่น่าสนใจเอาไว้ครับโดยชี้ให้เห็นถึงความยากในการระบายผู้เล่นออกที่ทำให้มีโอกาสสูงมากนะครับที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนั้นอาจต้องยอมตัดสินใจ แบบกลืนเลือดหรืออาจต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่บีบให้ต้องกลืนเลือดตัวเองอย่างการจ่ายเงินจำนวนหลายล้านปอนด์เพื่อช่วยอำนวยความสะดวกให้กับผู้เล่นบางคนย้ายออกจากสโมสรในช่วงตลาดหน้าร้อนนี้ไปซะเพื่อให้จบๆกันไปสักทีนะครับในแง่ของภาระผูกพันซึ่งการที่ท่าทีของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดที่มีต่อผู้เล่นในฝั่งขาออกอย่างมาคัส แรชฟอร์ด อเลฮันโด การ์นาโช จาดอนซันโชรวมไปถึงอันโตนีที่ไมค์แม็กการ์ดย้ำถึงอำนาจต่อรองที่ทีมคู่ค้านั้นมีเหนือกว่าเพราะคู่ค้าไม่ว่าจะสโมสรไหนก็แล้วแต่นะครับทราบถึงสถานะของผู้เล่นแต่ละรายที่ขึ้นชื่อว่าต้นสังกัดไม่เอาแต่กลับมีเงื่อนไขที่สร้างความเสียหายให้กับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดหากปล่อยตัวไม่ได้จากสัญญาที่ผูกมัดกันหลายปีเช่นเคสของมาคัส แรชฟอร์ด อันโตนีและอเลฮันโด การ์นาโชที่สัญญาปัจจุบันเหลือกับทีมถึงปี 2028 และต่างก็เป็นผู้เล่นในลิสต์ค่าเหนื่อยแพงๆเหมือนกันทั้งหมดทั้งสิ้นสุดท้ายก็จะนำไปสู่ลูปการแก้ปัญหาแบบเดิมๆในแบบที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนั้นอาจไม่เต็มใจแต่ต้องจำใจทำนั่นคือการปล่อยยืมผู้เล่นเหล่านี้ออกไปอีกครั้งเพราะถูกคู่ค้าดึงเกมเจรจายาวไปจนถึงใกล้ปิดตลาดแล้วหมดทางเลือกเพราะอย่างน้อยที่สุดหากขายไม่ได้แต่ปล่อยยืมออกไปปีศาจแดงก็ยังพอทุ่นค่าใช้จ่ายให้น้อยลงจากสัดส่วนค่าเหนื่อยที่ทีมผู้ยืมมาช่วยจ่ายในส่วนนี้เหมือนเช่นที่ผ่านมาไปต่อกันที่ประเด็นความคืบหน้าดีลมาคัส แรชฟอร์ดครับตามที่ Sky Sports นำเสนอไว้ดาเมเชตเนี่ยมีการอ้างอิงทางแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกำลังคาดหวังถึงข้อเสนอจากฝั่งบาร์เซโลนาครับที่น่าจะยื่นเข้ามาอย่างเป็นทางการในเวลาอันใกล้นี้โดยทั้งสองสโมสรกำลังอยู่ในกระบวนการทำงานอย่างหนักเกี่ยวกับรายละเอียดเบื้องหลังโดยเฉพาะฝั่งของบาร์เซโลนาที่มีการพิจารณาเงื่อนไขข้อตกลงบางส่วนแล้วแต่ก็ยังไม่มีการติดต่อเป็นรูปธรรมไปที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเท่านั้นครับขณะเดียวกันนะครับดาเมเชตยังระบุถึงดีลของจาดอนซันโชซึ่งกำลังเชื่อมโยงกับยูเวนตุสและมีการยืนยันแผนงานของทีมม้าลายตามนั้นนะครับแต่ในรายละเอียดเนี่ยยังคงเดิมนั่นคือยูเวนตุสยังไม่ได้มีการทำข้อตกลงใดๆกับทุกฝ่ายหรือก็คือยังไม่มีการติดต่อทางการไปยังแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดรวมทั้งอาจจะยังไม่มีการยื่นข้อเสนอจริงจังให้กับตัวนักเตะซึ่งข้อมูลตรงนี้แน่นอนนะครับว่าจะย้อนแย้งกับทิศทางข่าวในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานอกจากนั้นนะครับยังมีรายละเอียดที่ว่ายูเวนตุสกำลังเดิน2ดีลพร้อมกันนั่นคือดีลของจาดอนซันโชกับฟรานซิสโกคอนไซเซาโดยที่ตำแหน่งการเล่นของทั้ง2คนนั้นค่อนข้างใกล้เคียงกันมากๆทำให้เกิดมีคำถามขึ้นมานะครับว่ายูเวนตุสนั้นอาจจะชั่งน้ำหนักระหว่างคนใดคนหนึ่งหรือไม่ตามที่ดาเมเชตระบุไว้ก็คือยูเวนตุสเนี่ยยังมีจุดมุ่งหมายหลักคือพยายามคว้าให้ได้ทั้ง2ดีลแต่การจะทำเช่นนั้นได้ยูเวนตุสเองก็จำเป็นต้องมาดูงานฝั่งขาออกของพวกเขาควบคู่กันไปด้วยนะครับว่าระบายนักเตะที่อยู่นอกแผนทำทีมทันสอดรับกับความต้องการใน2ดีลดังกล่าวหรือไม่ส่วนกรณีดีลไบรอันเอมบูโมนั้นเนื้อหาเป็นอะไรที่ไม่ได้มีความคืบหน้ามากนะครับหลักๆก็คือยูไนเต็ดยังมั่นใจจะสามารถปิดดีลนี้ได้และมีแนวโน้มที่พวกเขาจะยื่นข้อเสนอใหม่ครั้งที่3เข้าไปให้กับทางเบรนท์ฟอร์ดในเร็วๆนี้ หรืออาจภายในสัปดาห์นี้ ส่วนความต้องการของเบรนท์ฟอร์ดที่สื่อรายงานตรงกันก็คือแพ็กเกจค่าตัว 65 ล้านปอนด์แต่มีปัญหาตรงส่วนของโครงสร้างเงินโบนัสส่วนอื่นๆ ตรงจุดนี้ถือว่าสำคัญนะครับ และน่าจะพอทำให้เห็นภาพกว้างชัดของดีลนี้มากขึ้น Sky Sport ใช้คำว่าข้อเสนอล่าสุดที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดยื่นเข้าไปนั้น ตัวเลขค่าตัวในส่วนของเงินต้นไม่ได้อยู่ไกลจากข้อเรียกร้องส่วนนี้ของทางเบรนท์ฟอร์ดมากนักอยู่แล้ว อ้างอิงตามชุดข้อมูลนี้ปัญหาจึงชัดเจนนะครับว่าอยู่ที่เงินในส่วนของโครงสร้างอื่นๆ ก็คือพวก add-on ต่างๆ ตรงนี้คือถือว่าเป็นชุดข้อมูลที่สื่อหลายเจ้ารายงานไว้ตรงกันเกี่ยวกับปัญหาที่ทำให้ดีลนี้ยังไม่ไปไหน ก็คือเงินในส่วนของโครงสร้างยิบย่อยอื่นๆ และต้องตามดูกันต่อไปเรื่อยๆนะครับว่าเรื่องนี้จะมีบทสรุปอย่างไร แม้ประตูฝั่งขาเข้าประจำหน้าร้อนนี้ ปีศาจแดงจะเพิ่งได้มาแค่คนเดียวเท่านั้น นั่นก็คือมาเตอุส คุนยาแต่ก็ถือว่าเป็นดีลที่ห่อมาพร้อมกับความหวังไม่น้อยเลยแหละครับ โดยล่าสุดนะครับก็เป็นรอยคีนที่ออกมาแสดงความเห็นต่อกรณีที่โอมาเบราดาเคยแสดงความเห็นดีลนี้อาจมีโอกาสคล้ายกับดีลสมัยที่ปีศาจแดงดึงเอริกคันโตนามาจากลีดยูไนเต็ดเมื่อช่วงต้นทศวรรษ 90 แล้วกลายเป็นสารตั้งต้นในการช่วยยกระดับทีมไปสู่การเป็นเต้ยของบอลอังกฤษแต่บริบทของมาเตอุส คุนยาอาจแตกต่างในแง่ที่หากเขาสามารถเข้ามาแล้วสร้าง Impact สำคัญต่อการยกระดับทีมในลักษณะที่คล้ายกับเอริกคันโตนามอบให้กับทีม มันก็จะเป็นอิทธิพลเชิงบวกที่จะยกระดับทีมจากจุดต่ำมายังจุดที่ดีขึ้นในระดับหนึ่ง คงไม่ใช่จะเป็นแค่ดีลเดียวเปลี่ยนชะตาทีมได้เลยทันทีขนาดนั้นรอยคิงกล่าวว่าก่อนอื่นเลยมาเตอุสเป็นผู้เล่นที่น่าตื่นเต้นจริงๆนั่นแหละ เขาเป็นนักฟุตบอลที่มีพรสวรรค์และมีชีวิตชีวา คุณมักจะคาดหวังเสมอว่าอะไรจะเกิดขึ้นได้บ้างเวลาที่เขาได้ครองบอล เขาเป็นผู้เล่นที่น่าตื่นเต้นมากๆ มีความสามารถในการเอาชนะคู่แข่ง มีความเร็วที่สำคัญผมมองเห็นว่าเขานั้นมีความเป็นธรรมชาติ สำหรับมาเตอุส คุนยาหนึ่งในจุดแข็งจากการเล่นของเขาคือทักษะการพาบอลไปกับตัวเองที่แข็งแกร่งมากๆ หรือที่เรียกกันในภาษาบอลว่าสามารถเลี้ยงบอลกินตัวผู้เล่นคู่แข่งได้ดีนั่นเอง ถือเป็นจุดแข็งที่ทุกฝ่ายรู้สึกตรงกัน มันสอดรับกับระบบของรูเบน อโมริม ที่นิยมและให้ความสำคัญอย่างมากกับผู้เล่นที่สามารถเลี้ยงกินตัวเพื่อเปิดพื้นที่การเล่นให้มีมิติกว้างขึ้น อีกทั้งความสามารถดังกล่าวหากสังเกตให้ดีผู้เล่นเดิมๆที่ทีมมีนั้นแทบไม่มีใครเลยที่ให้ความมั่นใจกับแฟนบอลได้ เวลาที่เจอสถานการณ์ในสนามที่ต้องชิงจังหวะเลี้ยงบอลกินแดนกินตัวเพื่อเปิดพื้นที่ ที่ผ่านมาแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดจึงมักถูกนิยามว่าเป็นทีมที่มีแนวทางการเล่นที่ใช้ลูกบอลเคลื่อนที่ไปวัดจังหวะ 50-50 กันกับบอลได้เสีย มากกว่าจะมีผู้เล่นที่พร้อมไปกับลูกบอลสร้างความปั่นป่วนจริงๆให้กับคู่แข่งแล้วค่อยคายบอลออกจากเท้ากระทั่งผู้เล่นที่ดีที่สุดของทีมชุดปัจจุบันอย่างบรูโน่ แฟร์นันเดสก็นิยมการผ่านบล็อกคู่ต่อสู้ด้วยการคายบอลทะลุช่องออกจากเท้ามากกว่าเลี้ยงขึ้นไปการมาของมาเตอุส คุนยาที่มีชุดทักษะดังกล่าวจึงมองว่าถูกคาดหวังไว้สูงมากๆที่จะนำมิติการเล่นเกมบุกในสนามในอีกรูปแบบหนึ่งมาสู่ทีมเพื่อเพิ่มความหลากหลายของการขึ้นบอลให้มากขึ้น ไม่ต้องพึ่งพาบอลมิติเดียวอย่างการแทงบอลทะลุช่องแทงบอลข้ามลายแล้วให้ผู้เล่นเกมรุกสับความเร็วไปหาซึ่งเป็นสไตล์บอลที่ฉาบฉวยและใช้งานได้จริงแค่ไม่กี่บริบทสถานการณ์เกมเท่านั้นต่อกันที่เรื่องราวเพิ่มเติมเกี่ยวกับอนาคตของอันโตนีที่เราทราบกันดีเป็นทุนเดิมอยู่แล้วครับว่าเจ้าตัวอยู่ในความสนใจของเรอัลเบติสทีมจากสเปนหลังจากตัวนักเตะไปทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วงที่ถูกยืมตัวของครึ่งซีซั่นหลังล่าสุดที่ผ่านมาแต่ปัญหาหลักๆคือเบติสต้องการเจรจาดีลนี้ในแบบขอยืมตัวอีก1ปีแล้วเสนอให้ใส่เงื่อนไขบังคับซื้อขาดหลังสิ้นสุดสัญญายืมซึ่งนั่นขัดต่อจุดยืนของปีศาจแดงที่อยากขายขาดให้จบสิ้นกันไปมากกว่าและทำให้ดีลส่วนนี้ยังยักแย่ยักยันกันมาตลอดจนถึงทุกวันนี้รอบวันที่ผ่านมาปรากฏกระแสข่าวอีกชุดจากที่อ้างความสนใจจากไบเออร์เลเวอร์คูเซนทีมที่ตอนนี้คุมทัพโดยเอริกเทนฮากอดีตกุนซือปีศาจแดงนะครับที่เป็นคนดึงอันโตนี่มาลงละครแห่งความฝันเมื่อ2ปีก่อนในเนื้อข่าวใช้คำว่าทางทีมห้างขายยากำลังเจรจากับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเพื่อสอบถามรายละเอียดของดีลนี้พร้อมกับการที่เลอัลเบติสเองก็กำลังอยู่ในกระบวนการเดียวกันและนอกจากไบเออร์เลเวอร์คูเซนกับเลอัลเบติสแล้วนะครับก็ยังมีสโมสรชั้นนำอีก2แห่งโดยหนึ่งในนั้นเป็นสโมสรจากกันโชอิตาลีส่วนอีกหนึ่งทีมเป็นทีมจากบุนเดสลีกาเยอรมันที่ให้ความสนใจอันโตนี่เช่นกันและอยู่ในกระบวนการสำรวจข้อมูลต่างๆของการทำดีลนี้อยู่แต่ประเด็นเชื่อมโยงกับไบเออร์เลเวอร์คูเซนนี้ก็น่าสนใจนะครับในแง่ที่มูลความจริงมากน้อยขนาดไหนเพราะหากตามทิศทางข่าวกันมาตลอดจะจำได้นะครับว่าสื่อหลักๆนำเสนอกันมาอย่างต่อเนื่องครับกับเป้าหมายตัวรุกลำดับแรกสุดที่ทีมห้างขายยาต้องการดำเนินการให้ได้เป็นลำดับแรกนั่นก็คือโจฮานบากาโยโกของทาง PSV Eindhoven อีกทั้งก่อนนี้ยังมีกระแสข่าวด้วยซ้ำนะครับที่อ้างว่าพวกเขาเลือกจะไม่เดินหน้ากับอเลฮันโด การ์นาโชก็เพราะว่าความสนใจสูงสุดอยู่ที่โจฮานบากาโยโกดังนั้นแล้วการที่จู่ๆรอบวันมานี้ดันถูกหยิบชื่ออันโตนี่มาโพพันมันจึงค่อนข้างน่าแปลกใจแม้จะเข้าใจได้ไม่ยากในส่วนของสายสัมพันธ์เชื่อมโยงระหว่างอันโตนี่กับเอริกเทนฮากที่ง่ายต่อการถูกหยิบไปเป็นข่าวเชื่อมโยงกันแต่น้ำหนักของข่าวชิ้นนี้ก็ยังย้อนแย้งกับที่ออกมาหลายวันก่อนหน้านี้นะครับขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแฟนบอลเท่านั้นที่จะต้องรับข้อมูลมาแล้วชั่งน้ำหนักและวิเคราะห์กันต่อเพราะขึ้นชื่อว่าข่าวซื้อขายนักฟุตบอลช่วงเปิดตลาดมันมีอะไรให้ตามแบบนี้อยู่ตลอดเป็นเรื่องปกติครับ